มาพบกันเช่นเคยนะครับ CU-TEP ขั้นเทพ วันนี้ขอเสนอเนื้อหาที่เป็น reading นะครับ แล้วเราก็จะมีการเติม vocab เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีการพูดถึงในเชิงโครงสร้างด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาอยู่ก็คือว่าแบบอ่านภาษาอังกฤษแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่านแล้วจับต้นชนปลายไม่ถูก รวมถึงไม่รู้ศัพท์อะไรต่างๆ นานาเนี่ย ปัญหาเหล่านี้แก้ได้หมดเลยนะครับ แต่เราจะต้องมาสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง การเริ่มต้นที่ดีก็คือการฝึกอ่านทีละประโยคก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมพี่นะครับ ในประโยคนี้นะพี่ก็จะทำเหมือนเดิมครับ คือหา subject กับ verb แท้ครับ ดูดีนะครับ พี่ได้ subject แล้วครับ ว่าอยู่ตรงนี้ครับ พี่ได้ verb แท้แล้วครับ ว่าอยู่ตรงนี้ครับ ตรง is reflected ถามว่าโหพี่รู้ได้ไงเนี่ย พี่ก็ตัดส่วนขยายออกไปก่อน นั่นก็คือตั้งแต่ of มาจนจบคำว่า the poor economy เนี่ย มันจะเป็นส่วนขยายนะครับ อ่ะ ทีนี้วิธีการง่ายมากนะครับ เราก็เห็นว่า the impact เนี่ยที่ขึ้นต้นหน้าประโยคนี้ impact เป็นคำนามแปลว่าผลลัพธ์ผลกระทบอะไรพวกเนี้ยพอมันเป็นคำนามและขึ้นต้นหน้าประโยค ก็มีโอกาสสูงมากเลยที่จะเป็น subject โอเคไหมครับ หลังจากนั้นปุ๊บ พอเรามองข้ามส่วนขยายไปก่อน เราก็มาเห็น verb แท้เลยที่คำว่า is reflected นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูป verb to be บวก verb ช่อง สาม นะครับ เดี๋ยวทวนไว้นิดนึงนะ verb to be บวก verb ช่อง สาม ก็เรื่องเดิมครับ มันเป็น passive voice ครับ ฉะนั้นมันจะให้ความหมายว่าประธานถูกกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นตัว impact เนี่ยได้ถูกสะท้อน ถูกสะท้อนอยู่ในไหนครับ ได้สะท้อนอยู่ในไหน ได้สะท้อนอยู่ใน in the dearth of families อ่า นะครับ แล้วก็เป็น family ที่แบบ able to afford vacation เนี่ยพวกนี้เป็นส่วนขยายหมดเลยนะครับ แล้วก็ this year ก็เป็นส่วนขยายเพื่อบอกเวลาครับ บอกเวลาว่าในปีนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองโครงสร้างออกแล้วปุ๊บเนี่ยทำยังไงที่เราจะเข้าใจประโยคหรือสามารถเก็บรายละเอียดมันได้เพิ่มเติม ทีนี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์บ้างแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับคำเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยเอ่อก็คือคำว่า the dearth of family เนี่ยครับ เนี่ยคือเป้าหมายเรา อ่า ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ตรง the dearth of family เนี่ย ก็จะเห็นว่า dearth of เนี่ยนะครับอ่ะพี่จะช่วยแปลไปก่อนนะ dearth of จริงๆ แล้วเนี่ยแปลว่าความขาดแคลนครับ dearth of something ขาดแคลนสิ่งใดสิ่งนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ใช้ dearth of something นั่นแหละนะครับไอตัว something ก็จะหมายถึงที่มันขาดแคลน ในที่นี้เป็นความขาดแคลนออของครอบครัว แต่แปลอย่างนี้มันจะผิดพลาดอยู่ เพราะฉะนั้นพี่จะเก็บคำนี้ไว้เพื่อเตรียมอธิบายต่อนะครับ เอางี้ก่อนนะครับ ทดไว้ก่อนนะ ว่าเดี๋ยวตรง the dearth of families เดี๋ยวเราจะอธิบายกันต่อ ทีนี้ไปดูตรงที่เหลือก่อนครับ ดูจุดที่เหลือนะคำว่า families able to afford จริง ๆ แล้วเป็นการลดรูปมานะครับ ลดรูปมาจากคำว่า family อ่า นะครับ แล้วก็ that are อ่านะครับ ตรงนี้แล้วแต่นะ จะมองให้เป็น that are that were ก็เดี๋ยวไปเลือกเอาตาม tense นะครับ ว่าจุดอ้างอิงของเวลาอยู่ที่จุดไหน เพราะบางทีคำว่า this year เนี่ย ถ้าพูดถึงแบบว่ามันมันผ่านมาแล้ว สมมติตรงนี้เป็นกลางปีใช่ไหม แต่พูดใน this year เนี่ย มันก็ยังพูดได้อะนะครับ ที่ผ่านมาแล้วมันก็อาจจะเป็น that were แต่ถ้ากำลังพูดให้เป็น sense ที่เป็นปัจจุบัน เป็นรายงานออกมาอย่างเงี้ย จะใช้เป็น that are ก็ไม่ผิดนะครับดังนั้นตรงนี้ทดไว้แล้วกันนะครับ family that are หรือ that were ตรงนี้แล้วก็ able to afford อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นการลดรูปมานะครับ เพราะ able เป็น adjective นะครับ ทีนี้การลดรูปนี่มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าบางทีเราก็ไปตัดตัวนี้ออกครับ อ่านะ เราไปตัด that are that were ตัวนี้ออก อ่า มันจะหายไป มันจะเหลือแต่คำว่า the dearth of families แล้วก็ able to afford a vacation นะครับ afford vacation ก็คือเขาสามารถจ่ายเงินเพื่อไปเที่ยวได้ครับ ไปเที่ยววันหยุดไปเที่ยว holiday อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ อ่า โอเคนะ ทีนี้ตรงนี้ครับ เรายังมีคำเป้าหมายอยู่ที่ the dearth of families นี่แหละ แต่เดี๋ยวพี่จะพูดต่อ ถ้างั้นก่อนอื่นเลย อ่ะ พี่ขออนุญาตนะครับ พี่ขออนุญาตไปให้น้องดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ คำนี้อ่าไม่ได้ถือว่าแบบง่ายนะครับ ดูประโยคนี้ครับ ขอให้ทุกคนมาดูที่ประโยคสีน้ำเงินก่อน The region is suffering from เอาละครับ เหมือนเดิมนะ ถ้าตามวิธีการของเราเนี่ยก็คือเดี๋ยวเรามาหาไอตัวที่เป็นเอ่อ subject กัน subject อยู่ที่คำว่า the region ภูมิภาคครับ is suffering ก็คือกำลัง suffer suffer นี่คือประสบกับเหตุที่ไม่ดีอ่ะกำลังต้องประสบเรื่องไม่ดีกำลังทนทุกข์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ใช้เป็น suffer ถ้าเป็นเรื่อง present continuous นะครับ ก็ is am are บวก verb ing มันก็อยู่ในรูป is suffering ตรงนี้เป็น verb แท้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนนี้นะครับ เราก็จะได้ใจความหลักมาแล้วว่าภูมิภาคเนี่ยกำลังประสบปัญหาประสบปัญหาจากเรื่องอะไรเนี่ยทีนี้ a dearth of medical specialist อ่ะพี่จะพูดให้ฟังนี้นะครับ จดลงไปนะครับ specialist เนี่ยหมายถึงผู้เชี่ยวชาญอ่าจะหมายถึงผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็ได้ ในที่นี้แล้ว adjective ที่ไปขยายครับ คือคำว่า medical นั่นหมายถึงผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรง a dearth of medical specialist จะมีความหมายว่าขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นการแปลเนี่ยมันจะเหมือนข้ามคำว่า of ไปเลยอ่ะอ่านะครับ น้องไม่สามารถที่จะไปแปลเรียงคำออกมา บางทีน้องอาจจะงงด้วยซ้ำนะครับ ความขาดแคลนของผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์อาจจะงงด้วยซ้ำเพราะจริง ๆ แล้วมันหมายถึงขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นั่นแหละอ่าความขาดแคลนคือขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นะครับ โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติม อย่างคำว่า dearth เนี่ยนะครับ จริง ๆ มันหมายถึงความขาดแคลนนั่นแหละ แล้วความขาดแคลนจริง ๆ มันสื่อถึงอะไร มันสื่อถึงจำนวนที่น้อยนิดนะครับ มีจำนวนไม่มากพอ มีจำนวนน้อยนิดเนี่ย อ่า นั่นเอง โอเคไหมครับ ก็รับรู้ได้ว่า อ๋อ ที่มันขาดแคลนเพราะว่าจำนวน medical specialist มันน้อย มันมีไม่พอ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ไหนลองไปดูประโยคที่เป็นประโยคสีชมพูบ้างข้างล่างลงมานะครับ ดูนะครับ Human Resources Manager ตรงนี้มาดูนะครับ เนี่ยที่เขาขึ้นตัวใหญ่มาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นชื่อแผนกของเขาอะนะครับ แต่ว่าคำหลักจริงๆที่จะเป็น subject นะ เรายังคงมองอยู่ที่คำว่า managers โอเคไหมครับ แล้ว manager เนี่ยก็ไป complain คือเขาบ่นนะครับ manager เขาบ่นเขาบ่นอะไรเขาบ่นว่าอ่ะมาดูนะครับ ทุกครั้งเลยนะพี่ชอบพูดตลอดเลย เมื่อไหร่ก็ตาม that ที่อยู่กลางประโยค แล้วมันแปลว่าว่าเนี่ยนะครับ หลัง that เนี่ยมันสามารถบวกด้วยปยได้เลยนะครับ ปยคือประโยคนั่นเองนะครับอ่ะมาพิสูจน์กันนะครับว่ามันมีความเป็นประโยคจริงไหมนะครับ เราเห็น there is there are เนี่ยโอเคละมันจะเป็นประโยคละแต่ subject จริงๆนะครับ มันจะอยู่หลังคำว่า is หรือ are เนี่ยนะครับ เวลา there is there are นะครับ subject มันจะอยู่ข้างหลังนะครับอ่าใน subject ตัวนี้ a dearth of เนี่ยแหละนะครับ ทีนี้มาดูครับเขาพูดถึง a dearth of talented candidate อ่า a dearth of talented candidate candidate ก็คือผู้สมัครหรือผู้เข้าลงชิงชัยในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยนะครับ talented นี่แปลว่าที่แบบที่เก่งอะเนาะที่แบบแบบสุดยอดที่เก่งอะที่แบบ talent อะ ทีนี้ก็เลยเป็นอันว่า a dearth of talented candidates จะมีความหมายว่าขาดแคลนแบบผู้เข้าสมัครที่แบบ มีคุณสมบัติพอนะครับหรือเก่งเพียงพอแบบ talented นะครับโอเคไหมครับ ก็เป็น a dearth of talented candidates นะครับจากตัวอย่างที่เราให้ดูเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเชื่อว่าน่าจะพอทำให้น้องๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วกับการใช้ a talent of something สิ่งที่ขาดแคลนก็คือสิ่งที่อยู่หลังคำว่า of นั่นแหละครับ จะเป็นสิ่งที่ขาดแคลนนะครับ a dearth of medical specialist อ่ะขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ a dearth of talented candidate ขาดแคลนผู้เข้าสมัครที่แบบว่านะเอ่อมีคุณสมบัติพอหรือว่าแบบเก่งพอแบบ talented นะ เก่งๆเนี่ยนะครับ เอาละครับทีนี้ถ้าเข้าใจตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วเนี่ยก็จะขอย้อนกลับไปอธิบายประโยคสีดำอีกรอบหนึ่งคือประโยคบนสุดนะครับ จากความหมายของประโยคบนสุดเนี่ย the dearth of families อ๋อ มันก็จะมีความหมายว่าความขาดแคลนของครอบครัว แต่แปลอย่างนี้อาจจะงงนิดๆ ต้องเข้าใจใหม่ว่ามันมีจำนวนครอบครัวเพียงน้อยนิดนะครับ อ่า เอาแปลอย่างนี้ดีไหม เป็นจำนวนครอบครัวเพียงน้อยนิดนะครับ ที่สามารถจะจ่ายเงินเพื่อไปเที่ยววันหยุดได้ เพื่อไปเที่ยว vacation ได้อย่างเงี้ยครับ ในปีนี้ด้วยนะ เพราะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดีในปีนี้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ใจความรวมทั้งประโยคนะ ตั้งแต่ the impact เลยมาจนจบคำว่า this year เลยนะครับ ก็คือผลกระทบของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยนะครับ ได้ถูกสะท้อนอยู่ภายใน จำนวนครอบครัวเพียงไม่กี่ครอบครัวเห็นไหมครับ มันน้อยนิดนะครับ ที่สามารถที่จะจ่ายตังไปเที่ยววันหยุดต่างๆได้นะครับ แล้วก็เน้นว่าอยู่ในปีนี้ นั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ มันจะมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งน้อง ก็คือว่าบางทีน้องศึกษาคำเนี่ยน้องรู้คำศัพท์เนี่ยนะครับ แล้วน้องแปลตรงๆแปลเรียงไปบางทีก็ไม่ถูก ทีนี้เพื่อความเข้าใจเนี่ยบางทีอาจจะต้องเห็นตัวอย่างหลาย ๆ ประโยค ไปเห็นในประโยคแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างนะครับ แล้วก็ประมวลผลรวมมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในในช่อง YouTube เราเนี่ยเราก็จะคอยสอนให้ได้เห็นหลาย ๆ มิตินะครับ ทีนี้ครับอ่ะเรามาลองปิดท้ายกันเพื่อให้ได้ vocab ไปในตัวเลยนะครับ vocab ที่ว่าเนี่ยเอาละครับ เนื่องจากคำเป้าหมายเราคือคำว่า a dearth of ใช่ไหมเรามาเรียนรู้คำว่า dearth ดีไหมครับอ่า dearth เนี่ยหมายถึงความขาดแคลนนะครับ ก็คือมันมีจำนวนน้อยมาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันเป็น synonym กับคำว่า scarcity scarcity หมายถึงความเล็กน้อย ความเบาบาง ความขาดแคลนนะมันมีอยู่น้อยอะนะครับ มีอยู่น้อย ต่อไปคำว่า sparsity ก็จะคล้ายๆกันกับคำว่า scarcity เลยนะครับ ก็เป็น synonym ของคำว่า dearth ได้เหมือนกัน สุดท้ายครับ พี่ขอปิดฉากให้ปิดท้ายให้กับคำนี้ครับคำว่า paucity เป็นคำที่ยากขึ้นนะครับ เป็นคำที่มีระดับนะครับ อย่าลืมว่าเราเตรียมตัวสอบ CU-TEP ขั้นเทพเนี่ย เรามาถึงจุดที่เรียนภาษามาถึงขั้นที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับนะครับ เราก็จะได้รู้คำศัพท์ที่ยากขึ้นนะครับ พยายามจำเป็นกลุ่มนะ เพราะว่าจะทำให้น้องจำได้นะครับ บางทีเดี๋ยวเรียนรู้คำว่า dearth ไปคำเดียวแล้วถ้าไม่ได้ทวนบ่อยๆเนี่ยสักพักก็ลืมนะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดทวนบ่อยๆทวนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองท่องเป็นกลุ่ม อู้ มันจะจำคำศัพท์ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ดีกว่าไปจำเดี่ยวๆด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ มีคำว่า dearth scarcity sparsity แล้วก็ paucity นะครับ อ่า dearth scarcity sparsity แล้วก็ paucity พวกนี้แปลว่าความขาดแคลน โดยมีคำว่า paucity ที่ค่อนข้างจะสูงส่งสูงสักเลยนะครับ เป็นคำที่ยากกว่าคำอื่นขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งอ่ะ ขยันทบทวนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้รอพบกันคลิปต่อไปครับ